สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเนยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะบำรุง
หน้าที่เนยใช้เป็นประจำแล้ว
ก็มีหลาย ๆ ท่านถามกันเข้ามาว่าพี่
ก็ใช้ครีมอะไรทำไม
หน้าดีจังเลยนะคะ คือปกติแล้วเนี่ยเนยเป็นคน
ที่ขี้เกียจทาครีมมากคือ
ด้วยความเป็นผู้หญิงนะคะ คือเหมือนแบบว่าจะต้อง
ใช้มี night cream มี day cream มากมายหลายอย่างเลยแต่วันนี้นะคะเนยจะมาบอกเลยครีมกระปุก
แล้วนะเอาอยู่นะคะ นี่เนยขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ i Abalone Cream i Abalone Cream ตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากเกาหลี ถามว่าดียังไง เนยเนี่ยเป็นคนที่ตากแดดบ่อย
ซึ่งเนื่องจากออก
บิกินี่เนี่ยบ่อยมาก แล้วออกแต่ละทีนี่คือ outdoor แล้วซึ่งสภาพใบหน้าเนี่ยคือ
เรียกได้ว่าผิวคล้ำกร้านแห้งคือสภาพผิวหน้าแย่มากๆแล้วเนย
มาเจอครีมตัวนี้ถามว่าเนยใช้จริง
ต้องบอกว่าเนยใช้จริงนะคะนี่ใช้ไปได้สัก
หนึ่งแล้วนะคะ มีความรู้สึกว่าหน้ากระจ่างใสขึ้น หน้าขาวขึ้น และอีกอย่างที่สำคัญเลยสำหรับสาวๆที่ชอบๆนะคะ นั่นก็คือหน้ายกกระชับเป็นหน้า V shape นี่แบบนี้เลยนะคะ ถามว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย มาได้ยังไง จะบอกว่าตัวนี้นะคะนำเข้ามาจากเกาหลี หากใครที่เป็นติ่งเกาหลีนะจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของเกาหลีเนี่ยเขาดีจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาออกแบบมาสำหรับสาว
เอเชียเลยและที่สำคัญส่วนผสมตัวนี้นะคะมีทั้ง
กุหลาบทะเลทรายถามว่าช่วยอะไร สารสกัดจากกุหลาบทะเลทรายเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวหน้าเราสดใสขึ้นเปล่งปลั่งมีชีวิตชีวา
นะคะและที่สำคัญ
นะหากใครที่อยากหน้า V shape อย่างที่เนยบอกไปเมื่อสักครู่นี้เขามีสารสกัดมาจากหอยเป๋าฮื้อ ซึ่งเป็นหอยที่อยู่ใต้ทะเลลึกถามว่าช่วยอะไรช่วยให้หน้า V shape ยกกระชับ แล้วหน้าของเราเนี่ยจะ V shape แบบนี้เลย <laughs> และที่
สำคัญนะคะหาก
ใครที่อยากจะฟื้นฟูผิวหน้า ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันโทรมอะวันนี้ฉันรู้สึกว่าฉันโทรมนะเนยแนะนำให้ซื้อครีมตัวนี้เลยนะคะไอ Abalone Cream ตัวนี้เนี่ย ซึ่งเขามีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือปลาทะเลน้ำลึก ซึ่งหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคอลลาเจนปลาทะเลน้ำลึก หากใครที่เป็นสาวกคอลลาเจนนะเนยแนะนำเลยว่าอย่าพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ราคาเนี่ย นะคะจะตกอยู่ที่1,800แต่รู้สึกว่าเหมือนเขาจะมีส่วนลดนะคะ ยังไงลองไปหาซื้อกันดูนะอ๋อแต่เนยยังพูดไม่หมดนะคะ ที่สำคัญหากใครที่เป็นสาวกของ snail หรือเมือกหอยทากนะคะ เนยแนะนำ
ตัวนี้เลยนะคะหากว่า
สกัดจากหอยทากเนี่ยช่วยอะไร ก็ช่วยให้หน้าขาวใสนะคะหากใครที่มีผดผื่นนะ เมือกหอยทากสามารถช่วยได้ ผิวแห้งกร้านสามารถช่วยได้นะคะ อย่าลืมนะคะ หาซื้อใช้กันนะ ใช้
ดีจึงบอกต่อจริงๆเลย
นะคะ นี่เนยใช้ไปแล้ว เดี๋ยวถ้าหมดยังไงจะมาสั่งใหม่
สำหรับตอนนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกอีก